อาอาจารย์นี่ผมถามเรื่องนี้ก่อนก่อนจะไปเรื่องอีองอีแอบเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันท้าทายเอ่อ วิญญูชนมากเหมือนกันนะที่แกพูดถึงเรื่องบอกว่าตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าแล้วเวลาเหลือไม่มากอาจจะสักสี่สิบปีแต่ผมบอกตลอดเวลาว่าขอเวลาอีกสี่สิบปีจะไปเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทย ผมหายไปสิบเจ็ดปียังไงขอเวลาคืนสิบเจ็ดปีก็แล้วกัน บางคนเขาฟังแล้วเขาบอกอู้ เอางี้เลยเหรอ
เออ
เออ
อาจารย์
อาจารย์มองไง
คือ ผมคิดอย่างนี้ ผม เคยได้ยินผู้คนเล่ากันนะครับ ไม่รู้จริงเท็จนะครับ เอ่อพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่ง
ฮะ
ได้เคยเตือนคุณทักษิณ
ฮะ
ว่าให้คุณทักษิณระมัดระวังเรื่องปาก
เออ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 ก็ได้เคยได้ยินเหมือนกัน
เพราะว่าเพราะว่าปากเนี่ย จะพาเดือดร้อน
อืม
แล้วจะไม่ใช่เดือดร้อนธรรมดาด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สำรวมปากให้มาก
อืม
อันนี้ไม่รู้จริงเท็จนะครับ แต่ว่าถ้าเราลองมาลองคิดตาม ผมว่าคุณทักษิณเนี่ยพูด ลุกลามไปเรื่อย เอาล่ะไม่รู้นะว่าในใจเจตนาจริงเป็นอย่างไร แต่กรรมเป็นเครื่องส่อเจตนา
อืม
หนึ่งในกรรมที่เรียกว่าการกระทำมันคือวจีกรรมคือการกระทำโดยวาจา
อืม
อันเนี้ย ปราชญ์โบราณเนี่ยสอนเสมอนะครับว่า ให้ระมัดระวังเพราะอะไร เพราะว่าโทษทางวาจาคือโทษทั้ง ทางใจและ
อืม
ทางกายรวมกัน เรามักจะบอกว่าเวลาคนทำผิดคิดร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคนทำดีนะครับ คิดดี ก็เนื่องมาจากว่าต้องเริ่มจากความคิด นะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการกระทำถูกไหมครับ
อืม
เขาบอกว่าเนี่ย เวลาพูดต้องพูดต้องคิด เวลาทำทำอะไรต้องคิด พูดเนี่ยมันกลายเป็นการกระทำไปในตัวไง แล้วมันจะรวมความคิดอยู่ด้วย ไม่มีใครบอกนะว่าไอ้นี่อยู่ดีๆคำพูดพุ่งผ่านไขสันหลังออกไป
อืม
คุณทักษิณเนี่ย คนเขาก็ต้อง มองว่าคิดดีแล้ว ก่อนจะพูดคนอยู่ส่วนคนหมาอยู่ส่วนหมา
อืม
ถูกไหมครับ ก่อนจะพูดว่าหมาเห่าเนี่ย นะอย่าไปสนใจอย่างงู้นอย่างนี้ ก่อนจะพูดว่าใครยกดินแดนให้เพื่อนก็ควายละ
อืม
นะครับ
อืม
อ่ะแล้วก็อีแอบเอ้ยถูกไหมครับ
อืม
ถ้าไม่พอใจ อยู่ก็ต้องอยู่แบบเลือดสุพรรณ ถ้าไม่อยู่ก็ลาออกไป
อืม
แล้วก็ตอนนี้มาพูดเรื่องพระเจ้าในประเทศไทย คนเขาก็ไปพูดกันนะครับ ว่าพระเจ้าในประเทศไทยเนี่ยเอาละ ถ้ามองแบบ บุคลาธิสถาน คืออาจจะมีกายทิพย์มีบุคคลที่ อาจจะมองไม่เห็นอยู่
อืม
แล้วเราก็เรียกได้ว่าเป็นพระเจ้า เขาก็บอกว่าอาจจะเรียกได้ว่าพระสยามเทวาธิราช
อืม
อืม
อ่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มองไปไกลขนาดนั้น นะเรามองแบบจับต้องได้เลย เอาแบบ สัตพจน์หลักความจริงเนี่ย
อืม
ก็จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์ เพราะว่า คนทั่วไปแต่เดิมก็เรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินถูกไหมครับ
อืมครับ
เรากราบไหว้บูชาพระสยามเทวาธิราชสำหรับคนจำนวนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทราบว่าพระสยามเทวาธิราช ปรากฏ พระองค์เป็นยังไง แต่พระมหากษัตริย์เนี่ยปรากฏพระองค์เป็นอย่างไรเนี่ยเรารู้มีความเป็นรูปธรรมถูกไหมครับ
อืม อืม
แล้วพอบอกจะคุยกับพระเจ้าของบ้านเมืองเนี้ย จะคุยกับใครอ่ะก็ในเมื่อบ้านเมืองนี้แต่เดิมเราเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินจริงๆทุกวันนี้หลายคนก็ยังเรียกอยู่ว่าพระเจ้าแผ่นดินถูกไหมครับ
อืม
คุณทักษิณเนี่ยพูดลุกลามไปไง อย่าลืมนะว่าครั้งหนึ่งคุณทักษิณเคยพูดว่าก็ไปกระซิบข้างหูพระเจ้าอยู่หัวสิ
อืม
เมื่อครั้งสมัยรัชกาลรัชกาลที่เก้าถูกไหมครับ
ฮะ
คนก็มองเอ้าคุณทักษิณอย่างนี้มันไม่จับจ้วงล่วงเกินเหรอ แล้วคนอายุเจ็ดสิบห้าเนี่ย บอกจะอยู่อีกสี่สิบปี
ร้อยร้อยสิบกว่าปี
จะใช้เวลาจะจะใช้เวลาสี่สิบปีเนี่ยทำนู่นทำนี่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วคุณทักษิณ
อ่า
ไปเรียกร้องคนอื่นเป็นเลือดสุพรรณได้เหรอคุณทักษิณก็พูดอยู่กับปากรู้อยู่แก่ใจว่าสิบเจ็ดปีที่พูดแล้วพูดอีกเนี่ยคุณเป็นคนที่หนีถูกไหม
อืม อืม
แล้วใครหนีอ่ะก็คุณหนี แล้วเลือดสุพรรณที่ไหนเขาหนีแบบเนี้ย
อืม
แล้วคุณไปว่าอะไรใครเขา แล้วคุณทักษิณก็เบอร์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆกลางขึ้นเรื่อยๆไง คนไม่รู้หรอกว่าในจิตในใจคิดอะไรคนไม่รู้คุณทักษิณจะทำอะไรต่อไปแต่คำพูดของคุณทักษิณอย่างที่บอกไงกรรมมันส่อเจตนาหมดแล้ว ตั้งแต่เรื่องเกาะกูดคุณก็กรรมส่อเจตนา
อืมอืม อืม
ไม่ใช่แค่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่อ่ะ
ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
เขาก็รู้ตั้งแต่นู้นละใช่ตั้งแต่ถูกต้องตั้งแต่นานตอนนู้นนะ
อืม
แล้วยังไม่พอนะหลายเรื่องคุณยังพูดสารในสิ่งที่คุณเคยทำไว้แล้วคุณยังทำอาจจะยังไม่จบสิ้น
อืม
ยังสามารถทำต่อได้ยกตัวอย่าง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ หลายคนบอกว่ายังกินไม่หมด ยังมีอะไรให้กินอีกเยอะเช่นโครงการจำนำข้าวอย่างเงี้ย
อืม
นะครับโครงการบ้านเอื้ออาทรนะครับโครงการอะไรต่อมีอะไรที่
นี่เป็นบ้านเพื่อไทยละบ้านเพื่อคนไทย
นึกออกไหมว่า ใช่ถ้าเราพูดเรื่องของการ ทำมาค้าขายการทำมาหากินแล้วก็เทียบกับบริษัทห้างร้านหนึ่ง นับตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเขาก็ยังทำมาหากินกันไปได้ มันก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันที่เขาบอก
อืม อืม
เดิมเขาบอกมีการทุจริตเชิงนโยบายนะมีการทำเมืองทำการเมืองแบบหากินอะไรพวกนี้ คุณทักษิณก็ยังไม่ได้แสดงให้คนเขารู้สึกเลยว่ามันไม่มีสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้คำพูดที่พูดใหญ่ๆลุกลามไปเรื่อยเนี่ยนะครับ มันถ้าภาษาบ้านง่ายๆเนี่ยเขาบอกว่าลามปามไง
อืม
คือไม่รู้ว่าจะพูดถึงใครอ่ะ แต่มันควรหรือไม่ที่พูดแบบนั้นน่ะ
อืม
แล้วนึกออกไหมครับว่าเวลาที่ คนที่ได้มีโอกาสนะครับกราบบังคมทูลต่อพระพักตร์นะครับ เฉพาะพระพักตร์พระมหากษัตริย์ ก็มักจะลงท้ายควรมิควรแล้วแต่จะโปรด ก็คือแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถูกไหมครับ
อืม
นี่มันต้องคิดดิคนเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ต้องคิดสิควรมิควร ความมิบังควรต่างๆทักษิณทำเกือบหมดละ มีคนบอกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าวันนี้อ่าหรือตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ไม่แน่ใจทางปปช.ก็รับเรื่องจะไปตั้งกรรมการไต่สวนอะไร
อ่าอ่าอ่าอืม
คนที่
เมื่อวานครับ
ดำเนินการชั้น
ชั้นสิบสี่ชั้น
อาจารย์
สิบสี่ละ
สิบสี่
อืม
ถูกไหมครับคือท่านเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นในลักษณะกรณีคล้ายๆกับจำนำข้าวอ่ะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวมันจะต้องมีคนการเมืองไหม คือเอาแต่ตอนนี้ถึงแค่ขั้นอธิบดี
อืม
เพราะว่าเป็นหน้างาน แต่อย่าลืมว่าพอพ้นหน้างานอธิบดีแล้วเนี่ย
ฮะ
มันไปถึงปลัด แล้วพ้นปลัดมันไปถึงรัฐมนตรีด้วยท่านเหล่านี้จะไม่เกี่ยวข้องเหรอ
อืม อืม อืม
แล้วรัฐมนตรีจะกระทำการโดยพละการจะไม่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีชุดดังกล่าวตอนที่มีการดำเนินการหรือ
อืม
ถูกไหมครับแล้วมันอาจจะต้องพันทั้งคณะรัฐมนตรีชุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะเพราะว่ามันต้องสานต่อเชื่อมกันเนื่องจากมันเกิดเหตุตอนนั้นมันไม่ใช่
อืม อืม
อืม
มาตอนคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทำถูกไหมครับ มันทำ
อืมอืมอืม
ครับ
นับตั้งแต่ตอนสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มันก็อาจจะต้องดู นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ร้อยเรียงกันแล้ว ความชัดเจนมันอาจจะมาผ่านวาจาคุณทักษิณนะ
อืม
นี่จึงเป็นโทษทางวาจาที่อย่างที่ผมเรียนไงว่าอาจจะเป็นสิ่งที่พระสุปฏิปันโนนะครับรูปหนึ่งได้เคยเตือนไว้ไง เพราะไม่ได้มีใครเอามาพูดเลยนะ
อืมอืม
คุณทักษิณพูดเองหมดเลยนะเองเปื่อยยุ่ยก็คุณพูดถูกไหมตอนจะกลับมาเลี้ยงหลานก็คุณพูดถูกไหม
อืม ใช่
แล้วคำพูดคุณก็ร้อยเรียงไม่รู้ผ่านใครลงไปใน
อืม
ฎีกาที่ถวายพระมหากษัตริย์ จะรับผิดถูกไหมสำนึกในความผิดจะรับโทษ
อืม
จะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง
อืม
แล้วคำพูดเป็นคำพูดใครจะไม่ยอมติดคุกสัก อะไรไม่รู้จะไม่หนึ่งนาทีหรือหนึ่งวันอะไรอ่ะ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ท้ายที่สุดมันมาสะท้อนเป็นการกระทำไงครับ
อืมอืม
แล้วสมมตินะว่ากลไกทางการเมือง ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลเขามีอะไรที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย มันแสดงออกได้หลายทางนะ อันนี้ผมเห็นด้วยนะว่า
อ่า
งานมันต้องมีใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างนโยบายมันต้องเดิน แต่มันต้องเดินแบบที่เป็นประโยชน์โทษผลกับบ้านเมือง
อืม
การไม่มาทำงานเป็นเรื่องไม่เหมาะ
อืม
ทั้งของรัฐมนตรีและของสมาชิกสภาผู้แทนสมาชิกวุฒิสภาใช่ หรือของหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งพวกเราเนี่ยนะครับเช้าขึ้นมาเขาคิดว่า คุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ต้องมาทำงาน
ครับ
เช้าวันอังคารผมต้องมาทำงานร่วมกับท่านเราก็ต้องมาทำ
อืม
ถูกไหมครับถ้ามีอะไรที่ มันไม่สามารถทำได้จะต้องลากัน หรือมีอะไรที่ มันจำเป็นจริงมีเรื่องอื่นต้องไปทำก็บอกว่าต้องไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ว่าไปอันนี้ผมคิดว่ามันมันทำได้แหละรัฐมนตรีก็ต้องลาได้ นะครับสสสวอะไรก็ได้ได้หมดอะแต่ถ้าเกิดจริงที่คุณตั้งใจไม่มาทำงาน
ฮะ
เพราะเหตุทางการเมืองผมว่าอันนี้มันควรจะคุยกัน มันควรจะพูดไปชัดๆอันนี้เห็นด้วยคุณทักษิณส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยงานการต้องมาทำแต่ก็ไม่ได้รูปแบบวาจาที่คุณทักษิณพูด
อืม
และอาจจะไม่ถึงขั้นว่าเฮ้ยไม่พอใจก็ลาออกไป อย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะถ้าเกิดสมมุติเขาเกิดเอาจริงนะ ยังมีหลายคนพูดนะแล้วผมจำได้ว่า หนึ่งในท่านที่พูดผมจับใจความก็คือพลโทภราดรพัฒนถาบุตร
อืม
ท่านเคยพูดนะว่ามัน น่าจะมีรัฐพันลึกอยู่นะ หรือว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมก็เห็นด้วยกับท่านนะ ผมก็ยังบอกเลยว่าไอ้รัฐพันลึกเนี่ยมันมีทุกประเทศแหละมันไม่ได้หายไปไหนหรอกถ้าสมมติว่ารัฐพันลึกนั้นมีจริงไม่รู้เป็นใครอะนะ ท่านบอกว่ารัฐพันลึกอ่ะก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดทางส้มเนี่ยอยากจะร่วมกันพัฒนาชาติไทย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมนะว่าเวลาเราพูดส้มเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายความคิดหลากหลาย คนที่เป็นแต่ละกลุ่มที่รวมกันอยู่ในคำว่าส้ม
อ่าฮะ
อืม
สมมุติก้าวข้ามวิธีคิดแบบเช่นดรปิยบุตรนะหรือคุณธนาธรหรือคุณพนิกาอะไรที่คนเขามองว่าเฮ้ยมันลุกลามไปกระทั่งถึงจะล้มเจ้าล้มนายหรือว่าจับจ้วงล่วงเกินด่าทอว่ากล่าวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเอาแบบพอประมาณในรูปแบบอนาคตใหม่ในตอนนั้นที่เคยเสนอรูปแบบก้าวไกลที่เคยเสนอพวกการทำงานที่มันถือได้ว่าเป็นรูปแบบในสมัยใหม่
อืมอืมอืม อืม
นะครับ
อืม
อืม
เป็นการขับเคลื่อนบ้านเมืองในลักษณะที่แบบคนรุ่นใหม่อยากจะเห็นอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าย่อหย่อนลงมาหน่อยเอาแบบนั้นนะครับเรื่องจะแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่เนี่ยมันสามารถคุยกันได้เช่นโทษหักไปนะการใช้มันมีปัญหาตรงไหนมีปัญหาตรงตำรวจมีปัญหาตรงอัยการมีปัญหาตรงศาลนะหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมรูปแบบไหนแต่ไม่ใช่นึกขึ้นมาแล้วอยากจะทำก็ไล่ไปจนกระทั่งถึงว่า จะไปลดทอนพระราชสถานะ หรือทำจนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ยไม่มีบทคุ้มครองพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นการคุ้มครองในหลายลักษณะในหลายพระราชสถานะซึ่ง
อืม
ผมก็เคยพูดไปหลายทีแล้วนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาบอกว่าก็จับมือกันได้นะ
อืม
เกิดสมมุติว่ามันมีอะไรแบบนั้นจริง
อืม อาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหม สองบวกหนึ่งเนี่ย
ผมว่าความ ผมว่าความเป็นไปได้มันต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเชื่อว่าดรปิยบุตรคุณธนาธรคุณพนิกาหรือใครต่อใครเนี่ยผมเอ่ยนามได้ไม่หมดนะบรรดาคนทั้งหลายที่อาจจะถือได้ว่าเป็น
อืม
mastermind หรือแปลเป็นภาษาไทยอาจจะฟังไม่เพราะนะผู้บงการเนี่ย
อืม
เขาจะไม่ถอย แล้วก็อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งนะครับที่แวดล้อมก็อาจจะไม่ปล่อย นะให้ให้ขยับไปในทางข้าง หรือขยับไปข้างหลังนิดหน่อย เขาจะไม่คิดอย่างคนจีนเขาบอกครับว่าเวลาพายุมันมาเนี่ย บางทีเราขยับไม่เนอะไม่เยอะนะไม่ว่าขยับไปทางไหนนะ
อืม
มันพ้นนะพายุอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนจะพูดเสมอไงว่าบางทีเนี่ยถอยหนึ่งก้าวขยับซ้ายขยับขวาหนึ่งก้าวพายุร้ายกลายผ่านนะ
อืมอืม
อันนี้ถ้าเกิดเขาไม่คิดก็ช่วยไม่ได้ถ้าไม่คิดมันก็จะต้องถูลู่ถูกลางลากถ่วงกันไปแบบนี้ เพราะเหตุว่าผมเชื่อเลยว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นภูมิใจไทยนะครับหรือว่าเป็น รวมไทยสร้างชาติเป็นพลังประชารัฐ ชาติไทยพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ละพรรคอื่นๆเนี่ยคงไม่พร้อมหรอกที่จะปล่อยมือออกจากเพื่อไทย เพราะว่าความเป็นรัฐบาลมันหอมหวนนะในประเทศนี้
อ่า อืม
คงไม่กล้าถึงขนาดว่ารวมกันกับพรรคประชาชนให้พรรคประชาชนเขาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วพรรคอื่นๆก็ไหนๆก็ไหนๆล่ะไล่คุณลาออกเรื่องอะไรคุณจะไล่และลาออกจะไล่ตัวเองออกอ่ะ ก็รวมหัวกันแล้วก็ไล่คุณออกดิถูกไหมอภิปรายไม่ไว้วางใจลงมติไม่ไว้วางใจให้มันสักทีนึงในบ้านนี้เมืองนี้เนี่ย
อืม
ให้เห็นว่า
อืม
มันดับความอหังการของคนไม่ได้เหรอแต่ผมว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้า
อืม
พรรคประชาชนอาจจะคิดทำนะ
อืม
แต่เสียงก็จะไม่ได้เพราะพรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้า
อืม อืม
อืมอืม
ผมก็ว่าได้แต่กอดกัน
อาจารย์ประเมินว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้าเหรอณขนาดนี้
ก็แหมเขาเขาประกาศในเวทีหัวหินซะขนาดนั้นก็เขาก็ต้องการสื่อสารนะพูดจริงผมว่าเขาก็ต้องการสื่อสารบางอย่างให้ให้สาธารณชนรับรู้ว่า
ใช่ผม
อืม
นาทีนี้นี่เขาเขาคุยแล้วอ่ะเออ
อ๋อ
เขาถ้าถ้าถ้าภาษาส้มนี่เขาบอกได้ตั๋วใบที่สองแล้วอ่ะ
อืมอืมอืมพร้อมแล้ว
อืม
คือ
อ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอาจารย์
ไอ้เรื่องตั๋วนะครับไอ้เรื่องตั๋วประชาชนตั๋วอะไรไปเนี่ย คือ ตั๋วใบที่สองเนี่ยผมว่ายิ่งพูดไปยิ่งพูดมาเนี่ยนะพูดกันให้ชัดๆเลยไม่ต้องอ้อมค้อมมันกลายเป็น
อ่า อ่า
ลักษณะเดียวกันกับที่เคยมีการพูดเรื่องกันตั๋วช้างอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ตั๋วใบที่สองผมว่าคนทั้งแผ่นดินถ้าเกิดไม่ต้องกระมิดกระเมียนกันนะ คิดว่าตั๋วนั้นมาจากพระมหากษัตริย์
อืม
ไม่ต้องพูดอ้อมค้อมเลยเพราะว่าดอกเตอร์ปิยบุตรพูดเนี่ยก็คงคิดอยู่แล้วล่ะว่าตั๋วใบที่สองอย่าไปคิดเลยว่ามันเป็น ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเป็นทหารหรือเป็นรัฐพันลึกอะไรเขาคิดเลยว่าเป็นพระมหากษัตริย์ คุณทักษิณพูดเนี่ย
อืมอืม
ก็แสดงให้เห็นอีกว่ามีตั๋วใบที่สองอีกเนี่ยและตั๋วใบที่สองก็คือพระมหากษัตริย์อีก ตอนนี้ทุกอย่างถ้ามันวิ่งไปแบบนี้เนี่ย บ้านเมืองอยู่ยากนะครับคุณทำอะไรก็กระทบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หมดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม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 
ถ้าคุณพูดอย่างนี้แล้วพูดอย่างนี้อีกเนี่ยนะคนทั้งบ้านทั้งเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันตรงไปตรงมานะ คนที่ เอาใจออกห่าง คนที่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ คลายความรู้สึกบางประการที่ อาจจะเคยมีทางบวกอยู่มากเนี่ย มันกระทบมากเลยนะแล้วนี่ยิ่งไปกว่าการเซาะกร่อนบ่อนทำลายนะ
อืม อืม
นี่มันคือมุ่งร้ายหมายขวัญแล้วนะ มันไม่ใช่แค่เซาะกร่อนบ่อนทำลายเซาะกร่อนบ่อนทำลายนึกออกไหมว่ามันค่อยๆตอดนิดตอดหน่อยมันค่อยๆแบบและเล็มไปคืบคลานเพื่อที่จะทำให้
อืม อืมอืมอืม
อืมอืม
ท้ายที่สุดสลายล่มไป แต่ไอ้นี่มันไม่ใช่นะมุ่งร้ายหมายขวัญนี่หมายถึงว่า ยิ่งกว่าซ้อกร่อนบ่อนทำลายอะทุบ พังเอาให้แตกนะครับเอาไปทิ้งเลยอะ
อืม
วิธีการทั้งหมดเนี่ยแล้วมันสารรวมกันนะไม่รู้แหละว่าคุณจะร่วมการดำเนินการในลักษณะของการทำงานรัฐได้หรือไม่
อืม
แต่การทำงานด้านนี้เนี่ยมันสอดประสานกันเหลือเกินแดงส้มเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทักษิณแล้วก็คนอย่างดรปิยบุตรคุณธนาธรคุณพรรณิกาช่วงนี้คุณธนาธรคุณพรรณิกาจะไม่ได้แสดงอะไรแต่ดรปิยบุตรเนี่ยต่อเนื่องตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องตั๋วใบที่สองเนี่ย
อืม
ผมว่าท่านเหล่านี้เนี่ยตั๋วใบที่สองมุ่งไปที่พระมหากษัตริย์ตรงๆเลยนะ อันนี้
อืม
อืม
อันตรายมาก แล้วนี่คือการทำลายความมั่นคงอย่างร้ายแรง และผมว่าถ้ามันไปลองคิดนึกดูนะครับคำร้องคุณธีรยุทธ์อะ
อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองท่านนะมองว่าไอ้เรื่อง
ฮะ ฮะ
เอ็ม โอ ยู เนี่ย มันล้มล้างระบอบประชาธิปไตยไม่กษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะ
อืม
เพราะอะไรอ่ะนั่นมันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าเรื่องดินแดนเนี่ย
อืม
มันคือเรื่องที่ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าไปแล้วนะ
อืม
สองท่านจึงเห็นไงว่าพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ขีดแบบนี้เนี่ยมึงไม่ขีดแบบนี้มึงคิดอะไรของมึงเนี่ย มึงล้มล้าง พระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้คุณ
อืมอืมอืม
ต้องรับผิดต้องรับโทษนะครับต้องทำตัวเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองทั้งนั้นที่คุณเป็นคนรับเองนะคุณเป็นคนถวายเองนะคุณจะเป็นแบบนี้ถูกไหม
ฮะ
ก็โปรดเกล้าตามนั้น
ฮะ
คุณก็ไม่ทำเนี่ย แล้วยังลุกลามบานปลายไปอีกไม่รู้จะกี่เรื่องสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่การร่วมมือกันเพื่อทำลายสถาบันหลักของบ้านเมืองหรอ
อืม อืม
นัยยะมันชัดมากเลยนะถ้าเกิดพรรคร่วมรัฐบาลยังคิด แล้วมองในสิ่งที่คุณทักษิณพูดแล้วไปเอาระหว่างบรรทัดที่จะเป็นประโยชน์นะ เลือดสุพรรณเขาทำอะไรกันบ้าง
อืม
เลือดสิงห์บุรีเขาทำ
อืม
อืม
อะไรกันบ้างใช่ไหมเลือดอโยธยาเลือดทั้งแผ่นดินเนี่ย
อืม
เขาสร้างบ้านสร้างเมืองนี้ขึ้นมาเขาทำอะไรกันบ้างคุณก็ใจถึงถึงหน่อย
<laughs>
ช่วยบ้านช่วยเมืองหน่อยสิแต่ผมยังมองอย่างนี้นะว่า
อืม อืม
พรรคร่วมรัฐบาลไม่กล้านะวินาทีนี้
ก็แหมอาจารย์พอแกพูดเรื่องอีแอบไม่เห็นไม่เห็นมีใครออกมาบอกเลยเออผมเองครับทุกคนบอกเอ้ยผมร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อาอาจารย์แต่ถ้าเราดูการเมืองเนี่ยตลอดปีเนี่ยที่หกเจ็ดที่ผ่านมากำลังจะไปหกแปดมันก็แอบไปทั้งนั้นนะอาจารย์นะ
ผมว่าเอาพูดตรงๆนะ
เออ
อาจจะมีคุณทักษิณคนเดียวก็ได้ที่เป็นอีเผย
เออที่เหลือยังแอบอยู่
แล้วคนอื่นอีแอบหมดเพราะว่า กล้อมกล้อมแกล้มแกล้มนี่ก็มันไม่ใช่มั้งมันจะว่าหล่อมันก็ดูดีอะไรเงี้ยหรือไม่ก็
อืม
คนอื่นๆนะคนอื่นๆก็กล้อมกล้อมเรื่องพลังงานมันต้องเป็นแบบนั้นอ่ะบางคนก็มันต้องร่วมรัฐบาลเพราะเหตุนี้อะไรก็ว่าไปเพื่อประชาชนทุกคนอ่ะอ้างนู่นอ้างนี่หมดอ่ะผมถึงได้บอกไงว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะถ้าพูดในแง่นี้นะผมว่ามีแต่คุณทักษิณเป็นอีเผย
<laughs> อืมอืม อืมอืม
คือกูบอกมึงเลยว่ากูจะเอาอะไร
อ่า
ไม่รู้นะว่าพูดด้วยจิตสำนึกจิตใต้สำนึกหรือว่า พูดด้วยวิ่งผ่านไขสันหลังนึกคิดไม่ทันอะไรเราก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคุณทักษิณเป็นอีเผยคือกูบอกมึงตรงๆกูจะเอาอะไร
อืม อืมกูไม่ใช่กูไม่ใช่นายกแต่กูยิ่งกว่านายกอ่ะเออ
อืม อืม
เออเออผมว่าพูดไปพูดมาเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเรื่อยๆอาจจะบอกเลยก็ได้ว่าจะกลับมาเป็นนายกเมื่อไหร่และจะทำยังไงเพราะจริงๆมันไม่ได้ยากนะก็ไปแก้
อืม
ครับ
คุณสมบัติ ถูกไหมแล้วก็ไปดำเนินการตามนั้นก็ว่าไปแต่ว่า
อืม
ผมว่าวินาทีนี้พรรคร่วมรัฐบาลยังไม่กล้าผมก็ไม่ปรามาสถึงขนาดว่าคุณจะไม่กล้าเลยนะผมว่ายังไม่กล้า
อืม
อืม
ยังยังยังชักม้าอยู่นะยังโดรอดูอุณหภูมิอยู่
ใช่ และ และอย่างที่บอกเนี่ยคือผมว่าก็ก็ยังอีแอบ
อืม
ถูกไหม มีแต่คุณทักษิณเนี่ยอีเผยออกมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม เออ
ตอนเนี้ยเผยไปถึงขั้นอ่ะถ้าเทียบกันนะผมว่าดรปิยบุตรยังอีแอบมากกว่าคุณทักษิณ
เออเออ อืม
เพราะคุณทักษิณจะไปพูดกับ
เออ
อืมอืม
พระเจ้าในบ้านเมืองนี้แล้วเนี่ยแปลว่าพุ่งตรงเกือบจะชัดมากแล้วว่าเป็นพระมหากษัตริย์เลย
เออ
ถูกไหม
อืม
ดรปิยบุตรยังแบบยังอีแอบมากกว่านะในเรื่องนี้นะ
อืม
อืม
อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นผมว่าวินาทีนี้เนี่ยคุณทักษิณนี่อีเผยที่สุดแล้วประเทศนี้นอกนั้นยังอีแอบอยู่กันหมดอ่ะ อีแอบมากหรือ
อืม
ครับผม
อีแอบน้อยแค่นั้นน่ะ
อืมอืม
อืม
โอ้โหอันนี้น่าคิดอาจารย์
อืมอืมอืม
นะอีแอบปะทะอีเผยเนี่ย